GarminForerunner945 นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือกดเปิดเครื่องไม่ติดนะครับนี่นะฮะ กดเปิดเครื่องไม่ติด ชาร์จไฟไม่เข้านะครับนี่นะฮะสายชาร์จของลูกค้าเองปกติดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาจุดชาร์จก็ยังสภาพดีนะครับ ก็ตรงนี้ยังไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวทางร้านร็อคลีไบค์ดำเนินการเปิดออกมาเปลี่ยนชิประบบไฟบนบอร์ดให้ใหม่นะครับ ก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติหากไม่ได้ชาร์จไฟมาเกิน 5 โวลต์นะครับ ก็ตรงนี้คือสิ่งที่เป็นกันณปัจจุบันที่เป็นกันเยอะนะครับ ที่ปัญหานะครับใช้นำสายชาร์จไปเสียบกับ USB ระบบชาร์จเร็วนะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำลาดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ใช้อะไหล่Garminแท้ 100%นะครับ ขอบคุณมากครับ